แบบเงาคัดเงาแรงเนาะการเงาแรงได้มาปรจัดงานบุญเนา่ที่เมืองตะเเป็นคำวันเป็นงาน่าตลาดเนาะตลาดโอแบบเนะแบอเนาะ่เป็นอย่นเนาะ ปัจุบ,บันนี้ก็อยู่เร่ลาวอร์โมนอ,อ้นะเื่องคำตอวสายเรื่องแต่รังผู้คนกำลังทยอยเข้ามาเดินร้านผู้นเด,ด,ด,ดนิน้คนอยเข้ามามดมืดเด้อ สายดีสบายดสิม okay. mm ั hmm? ุเรียนปะเจ๊เจ right? ๊สิมัดเลียนปะอเอาแล้วไหมเอาแล้วไหมเอาแล้วไหมด้วยหหกิปฮะโลยงหกชิปหกสิบนมันไม่นโลไรไรมันเป็นงานวันเป็นงันนั่นไันมันก็มอดโลนานๆเออมันมอดโลมอดโลไทยกลยโหชิะ ห่ิมิโลฮอตบโลเนาะโอ้อหอยหอมโล่รไปรลปไปสองโล่เอาแล้วไหมเอาแล้วไหมอาชิจ่ายสร้อยดอไพ่ระบ่มากกวมิครอบครัวพันมากเอ่อ เออในมัดตัวเรียนเด้อเออเพิ่นกายกับตัวแพงเนาะถือเป็นคนเองเด้อเพิ่นกายแล้วอ่าปีนกิโลเนาะเออหนึ่งหกสิบพันเออทางอ่าอ่านั่นเนาะทางเปลือกทางแกศเเนาะหกสิบพันเนาะเออ เป็นอาหารกัดกินแล้วมามามาท่านผู้ชมบางคนบางท่านเนาะผมู้ว่าอยู่นี่เนี่ยมีงานอย่างเนาะขนุนแล้วก็มาเด้อเป็นงานบุญบ่รรจุใกล้ๆเขาหมอกแยงเขานี่ยแหละสถานที่วันเล่นท่องเที่ยวมีร้านหลายอย่างท่านตัวเป็ ทำเกิบขายมาๆาท่านผู้ชมอ่กระจายอยู่นอกอยู่นาเนาะอยู่ซานเมืองเออ่มีงานเด้อมาลิ้นมาเที่ยวอ่พาครอบครัวก็ได้พาแฟนมาก็ดีเออมากินมาเลื้ยกกินอ่แนวบา่เคยกินก็นมีหมดเนาะยอยาติงานก็สร้างตามใจมาๆา,ามาท่านผู้ชมผู้จายพวกคบ่ผู้เห็น,หนต้องปองช่วบ้านพระรอดแต่เที่ยวมาเดอา้อพาซื้อพาแฟนเนาะพาครอบพาครัวมาลิ้นมาเที่ยว

dạng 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 giá dạng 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 được rồi, dạng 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 แก้วแกอย่างแก้วแก้วี้ยดีแก้วหวานบมมีแก้วอมเออมีตไมมีนล่ละโอ้บมมีแก้วมกินประมา่นอ่ ะละลอดทุดย์คนละ,ละมะมะพร้าวหอมข้าวที่น้ำใบเตยหอมข้า,าที่

นันมันนี่หาเรียกตัวใดรู้มันใหญ่ได้นะเห็นอยู่รูปกโหลอยู่ในรู้มันเขาแกะแล้วใช่เขาแกะแล้วเรียกตัวใดมันใหญ่เลยอะไรเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่เลยนะเดี๋ยวนา้ตัวไนู่นราคาลูกเท่าไหร่รูปพิพันลูกพิพันเอาวะดู

ซือเหรอนี่เรื่องเราใครรู้อันนี้หาแล้วจะเหาได้อย่างเราคุณยิงเลย เป็นเครื่องเครื่องดำนะนะส่งส่งกระดำเสื้อกระดำนี่ปบนี่ปบมผมมีแบบพ่ออยากได้เป็น เสื้อดำมันเป็นเสื้อดำแขนยาวนะฮะทรงดำกับทรงดำแขนยาวมีอ่ามีละลายถุงอยู่นี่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 นะ <c oughs> เอ่ออะซื้ออย่างน่าจะซื้อลยะ